วิดีโอนี้นะคะปูจะพาพาทำตัวกรวยดอกไม้ง่ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ
ปูจะใช้ใบตองสองแผ่นนะคะ เอามาซ้อนกันความกว้างประมาณฝ่ามือ ประมาณนี้นะคะ สักห้าข้อนิ้วนะ บางคนไม่มีไม้บรรทัดนะคะ ปูก็จะวัดใส่กับฝ่ามือแบบนี้เลย ใช้สองแผ่น แผ่นด้านในไม่ต้องสวยก็ได้นะคะ เราเอาความแข็งแรงนะ แล้วก็จะมีแผ่นที่สาม ความกว้างให้เล็กกว่าสองใบที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัวนี้เราไม่ได้เอาใหญ่มากนะ ส่วนความยาวใบตองก็เอาตามที่เรามีเลยนะคะ บางคนใบสั้นใบยาวไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะพับทบซ้ายขวาลงมาแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเอาตัวของใบตองสองใบตรงนี้เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็มาม้วนกรวยได้เลย จับตัวใบในให้เขาเสมอกันนะ จับมาแบบนี้ คือไม่อยากให้ใบตองแตกนะคะ ให้เหมือนเดิมค่ะ ตัดมาแล้วผึ่งลมไว้ก่อน เหมือนตอนเย็นใครไปตัดอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาผึ่งแล้วก็เปิดพัดลมใส่ได้เลย ให้เขาแบบนิ่มๆนิดนึงค่อยทำนะคะ ตัวกรวยของเราจะได้ไม่แตกนะ นี่ได้แบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลย ถ้าเรามีดอกไม้เยอะๆแน่นๆ เราก็ยัดดอกไม้ลงไปได้เลยนะ แต่ถ้าใครแบบหาดอกไม้ยาก ก็ให้ยึดอย่างนี้ ใบตองก็จะได้ไม่หลุดนะคะ เผื่อดอกไม้เราไม่ได้เต็มกรวยนะ ใครจะใช้แค่นี้ก็ได้เลย แต่เราจะเพิ่มความจึ้งให้ลูกหลานเรานะคะ เราก็จะเพิ่มตัวโบ เพิ่มความน่ารักเข้าไปอีก เราวัดอยากได้ดอกเอโบเล็กโบใหญ่ก็คือวัดเอาได้เลยนะคะ อันนี้ปูใช้ประมาณสองข้อนิ้วเรานะ ประมาณ สี่ถึงห้า เซนค่ะ ประมาณนี้ ขนาดความกว้างของโบประมาณนี้ ส่วนความใหญ่ ความยาวก็เอาตามที่เราชอบนะคะ ปูจะเอาสักประมาณนี้ เราก็ตัดไปเล็มไปวัดไปนะคะ เอาจน เอาจนเราพอใจ เอาจนเราว่าโอเคสวยนะคะ แล้วก็ยึดตรงกลางไว้ค่ะ ถ้าใบตองตัดมาใหม่จะทำตัวนี้แล้วจะแตกนะคะ ผึ่งลมไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพับลงมาแบบนี้เลย แล้วก็ ปูจะใช้เป็นตัวด้ายนะคะ เอามาพัน ใครไม่มีก็ใช้แม็กเย็บไปได้เลยนะคะ แต่ว่าปูจะเอาความแน่นของด้ายนะ พันไปเลยค่ะ พันเสร็จแล้วก็ อมม้วนนิ้วอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็ ชื้อเข้าไป อีกสักทีนะคะ หมุนแบบนี้ แล้วก็ชื้อใส่เข้าไป ก็จะได้เป็นโบเล็กๆน่ารักของเราแล้ว ตัวชายด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ด้านล่าง ประมาณนี้นะคะ ทุกสิ่งอย่างก็คือกะเอาได้เลยนะ ไม่ได้โฟกัสที่ขนาดต้องเป๊ะต้องเท่ากันหมดนะคะ ไม่เท่าก็ได้เหมือนกัน อันนี้พับทบตามแนวยาวแบบนี้นะคะ ก็มาแปะใส่ตรงนี้เลย ใช้นิ้วกดไว้ค่ะ แล้วก็พันด้ายให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็ตัดออกไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแต่งทีหลังนะ เอาความแน่นไปก่อนนะคะตอนนี้ ตัดตัวด้ายออก เก็บชายค่ะ แบบนี้ ฉีกใบตองมาให้ขนาดเราเขาปิดตรงนี้พอดี นี่นะคะ เราจะปิดตรงนี้พอดี ฝั่งทางนี้เขาจะแข็งๆหน่อย เราก็ตัดออกไปได้เลย เดี๋ยวจะหนาเกินไปเนาะ เอากลางๆเส้น เขาจะนิ่มสวยทำสวยพอดีเลย แล้วจะพันแบบนี้ นะคะ แล้วก็จะยึดงาน ด้วยแม็ก ยึดด้านหลังนะคะ ยิงเข้าไปเลย จึ๊บ ใครมีกาวแท่งก็คือหยอดกาวแท่งแปะใส่กรวยได้เลย แต่ว่าปูจะให้ใช้เป็นตัวตะปูเข็มดีกว่านะคะ เราจะเอาตะปูเข็มมายึดกัน เวลาเรายึดให้เราแทงเฉียงๆลงนะคะ ลองวางตัวโบให้ โอเคเรียบร้อยก่อน แล้วก็ยึด เฉียงลงมาแบบนี้ค่ะ จึ๊บ เข็มตัวเข็มจะได้ไม่ได้ไปแทงด้านในนะคะ เสียบลงไปสัก สองถึงสาม อันได้ค่ะ กัน กันหลุดนะคะ ใครต้องการทำเป็นรายได้เสริมก็คืออย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่ สิบยี่สิบก็ว่ากันไป สวยแน่นแข็งแรงนะคะ กรวยของเราก็สองแผ่นงานแน่นมาก ปรับประยุกต์ปรับใช้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ